สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ ขณะนี้ก็อยู่ที่บ้านนะคะ ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แม่ควานนะคะ ได้ เข้าสวนหลังบ้านนะคะ เพื่อที่จะเก็บนะคะไอ เห็ดนะคะ เห็ดปลวกนะคะอ้าวเจอคุณแม่นะคะ
มันไม่นอน
นี่แม่ได้เห็ดมาหนึ่งดอกนะคะกำลังเดินหานะคะนี่
ไม่เคยเยอะมันออกเมื่อวานพอวันเยอะอยู่พอมันอยู่
เมื่อวานออกเยอะอยู่นะคะ เมื่อวาน แต่วันนี้ก็ แม่ก็ เดินหาอีกรอบนึงเผื่อมีขึ้นมาอีกนะคะ ปีนี้มีค่อยเยอะนะแม่เนาะ
เยอะทีนี้ต้นไม้ใบไม้มันหนาโพด ใบไม้มันหนาเลยมันไม่เกิดปกติมันเต็มหมดเลยแถวนี้มันจะเกิด มันหนาใบไม้มันเยอะ
ถ้ามีเห็ดขึ้นนี่คือแบบว่า มันอุดมสมบูรณ์นะคะ พื้นที่ต้องอุดมสมบูรณ์จริงๆนะคะ เห็ดถึงจะเกิดนะคะ ก่อนในแถวนี้เกิดขึ้นเต็มเลยนะคะ ข้างๆรั้วนะคะ เยอะมาก
โตกาเอา
โอ้ นี่ไง นี่ค่ะ เห็ดปลวก โอ้ นั่นไง อีกที่หนึ่ง 3 ดอก ตัวนี้ก็3 ดอกนะคะ
ตามรั้วมันจะเต็มหมดแต่ในเก็บโอ้ทุกปีนะเอาไม่หวาดไม่ไหว
ตามรั้วนี่จะขึ้นเต็มนะคะ แล้วก็ออกไปข้างนอกพื้นที่ด้วย ปีนี้ ไม่มีเลย นี่ไงแม่
ไหน
นี่ไง นี่ไงกำลังขึ้นแม่
เนี่ย
นี่อันนี้มันเกแล้วนี่
โอ้บานแล้ว
บานแล้วนี่นี่ นี่ไงกำลังขึ้นนี่ นี่คือผลผลิตนะคะ ที่เราแบบ อยากให้เป็นป่า มันก็เป็นป่าแล้วมันก็จะเป็นแบบ มีเห็ดให้เราได้กินนะคะ นี่ นะคะ
มันกี่เต็มกละแล้วกี่ชายแล้ว
คือ
ตาเด้อ ตาเด้อ
ตะโลดนะบนะ
มันไม่ค่อยอดเลย
อ๋อโอเค
อันนั้นตาหมอสั่งหมอ
ผักกระเจียว
เดียว
นะคะ นี่คือแบบ เราเห็นแบบนี้เราก็มีความสุขนะคะ แบบไม่ต้องไปหากินที่ไหนเลยนะคะ หากินที่บ้าน
เมื่อวานเยอะอยู่เมื่อวานเยอะ
เมื่อวานเยอะนะคะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าปีนู้นเนาะแม่เนาะ
มันก็เยอะแต่รู้ว่ามันออกบ้าน
ปีนู้นนี่เยอะแต่ว่าดอกปีนี้น่ะดอกใหญ่ เห็ดดอกใหญ่มากนะคะ คุณแม่เก็บแล้วนะคะ ปีนี้เห็ดดอกใหญ่มาก เดี๋ยวจะลองหาอีกรอบหนึ่งเผื่อมัน ซ่อนอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่ง เพราะว่าหญ้าไอ้ใบไม้ค่อนข้างเยอะนะคะ
มาเยอะโพดนี่ด้วยว่ะ มันขึ้นไม่ได้
ยายไม่ได้กวาด
ได้ทอด
แบบว่าให้เป็นกองเป็นกองให้เป็นปุ๋ยหมักไว้ เผื่อเราจะอยากใส่ปุ๋ยอยาก มีปุ๋ยเป็นของเราแล้วก็ เอาปุ๋ยตรงนี้แหละไปใส่ต้นไม้
ดอกกระเจียวมันขึ้นดอกกระเจียวดอกเจียวเมื่อวานนั่นดอกเจียวต้นนี้ดอกแดงแถวนี้
มี อ๋อ
เมื่อวาน
หาอีกรอบนึง นั่นไงนั่นไงนั่นไง
แล้วมี
โอ้
นี่
นี่ดอกใหญ่มากนะคะ นี่ ไม่อยากจะโม้จริงแต่บานแล้วนะดอกใหญ่มาก
เนี่ยจะคุยดูตรงไหน นะ น่าคือเก็บแล้วก็ซ้ำคืนหนึ่งทีเนาะ ไม่สวยมันตัวอยู่นี่
อย่าโม
ที่บอก
ชื่อกัดเหรอ
ที่บอก เนี่ยรวยเป็นนั่นนะ
ฟังไอ้ใบเฮ้ยหมอว่าพื้
อืม
โอเค
อืม
มันเหมือนแบบเวลาเราไปหาเห็ด แบบว่า ตามป่าที่เราหานะคะแต่ถ้ามาเจอในบ้าน มันเป็นอะไรที่แบบ
เต้มันรวยที่เนาะ แอบเลย้
อุ ยดู
เหยียบ
นี่ไงมันกำลังขึ้นแม่กำลังตูมนี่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 
ไหน โอ้นี่
รอยเหยียบด้วยนี่นี่แหละเขาก็ยังไม่ขึ้นหมดเด้ เขาเหมือนเขาทยอยขึ้นน่ะ เราต้องดูทุกวันเด้อนี่ ตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะ มีทุกปีแล้วมีเยอะด้วย
เยอะนี่แถวนี้เต็มเลยปีที่แล้ว
ใช่ เหมือนเขากำลังขึ้นนะแม่ เหมือนเขากำลังขึ้น
นี่ต้นไม้ใบไม้มันเยอะมันก็ไม่ได้
เหมือนเขากำลังขึ้นไม่ใช่ว่าเขาไม่มีนะเขามี นี่ไงใช่ไหมนี่แม่ นี่อุ้ยแม่ เจ้าต้องดูจริงๆนะนี่นี่รอยเหยียบหรือเปล่าหรือแล้วเน่าเนี่ย
ไหน โอ้ มันขึ้นไม่ได้
มันขึ้นไม่ได้มันเป็น เห็ดมันเป็นเห็ดตาบใช่ไหมปวกตาบใช่ไหมเนี่ยมันจะไม่ค่อยสูงแต่ว่ามันจะอยู่แบบ
ไอ้เหยสหบือเป็นนาแตงบ่ไม่ใช่คนเหยียบบ่
ไม่ใช่ มาบึนเอ็มมาจุคือนะ
อย่าลองนะ เอามาว่า ไอ้สบาย
มันเยอะนะไม่ใช่ว่าไม่มี
ทำให้ละหอนเลย
ใช่ไหมมันเริ่มจะขึ้นแถวป่าหญ้าเราแล้วแหละ อีกสักหน่อยมันก็จะขึ้นไปแถวเนี่ยป่าหญ้าของเรานี่ไงแม่ นี่นี่นี่เนี่ยมันเริ่มขึ้นไปอยู่ป่าหญ้าเราแล้ว
อีกแล้ว
นี่ เนี่ยตูมๆอยู่อันนึง มันต้องแบบถ้าเราหาเห็ดอะเราจะหาแบบใจร้อนไม่ได้นะคะ มันต้องแบบค่อยๆหา งั้นเราไม่เห็นเห็ดแน่ นะก็คือแบบเขากำลังขึ้นแล้ว ผลิตภัณฑ์ผลิตผลของเราเริ่มมีแล้ว เนี่ยค่ะ สาเหตุที่เราอยากปลูกป่าอยากปลูกต้นไม้ ก็คืออยากให้มีเห็ดได้กิน นะคะเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยนะสำหรับแม่ควาน เป็นคนชอบป่า ชอบป่าชอบเห็ด ยิ่งมีเห็ดให้ขึ้นให้เห็นอย่างนี้คือแบบโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบ ชื่นใจมากๆ ถ้ามีเห็ดป่าด้วยนะยิ่งดีนะ เห็ดอะไรนะเห็ดละโงกอะไรพวกเนี้ย โอเค เยอะเยอะเยอะ เราก็ไม่ได้เอาอะไรมา หาด้วย เอาไม่ได้เอามีด มาด้วย เนี่ยค่ะ ตูมๆบานๆเหมือนเขาขึ้นไม่ได้
รอยเหยียบเอา
น่าจะรอยเหยียบเลย
รอยเหยียบ ที่เหยียบแล้วเงียบลงเลย เหยียบบานพอคนจะมาก อันนี้ก็รอยเหยียบหักหมดเลย
คิดว่ามันน่าจะมีตรงไหนอีกแหละที่ขึ้นนี่แหละ
โอ้ปีที่แล้วมันอ้อมมีอยู่ เก็บ ไปไม้มันเยอะมันเกิด
ตรงนี้เอาเรียงดอกตูม
เอาละ เนี่ยมันไม่เกิดไม่เบิ้มตะเนี่ยบนแน่ บนแน่กับบนกี
เมื่อวานนะ
ก่อน
เมื่อก่อนเมื่อวานไม่ใช่โบ
เมื่อวาน
เนี่ยค่ะ เยอะแต่ก่อนเมื่อก่อนนี่ขึ้นเยอะมาก
ก่อนเมื่อก่อน
เมื่อก่อนได้อีกเหรอ
เราไปวัดตมาเขาเข้ามาหาไหมเขาเก็บมาให้เราไหม ไม่รู้ว่าได้เยอะแค่ไหนก็ไม่รู้เขาให้
น่าจะได้เยอะอยู่หรอก เขาขึ้นมาหา
เขามาหาเขารู้ว่ามันเกิดเนาะ
ที ไม่น่าจะเข้าเพราะว่ามันเป็นที่
ไม่เข้าเราไปวัดไหมวันพระเลย
มันพระก็จะเป็นร้านเจ้าของเขาอยู่กับให้เขาเก็บไปเนาะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตลงคลิปจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะครอบครัวของน้องโอปอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ